สวัสดีค่ะ เสื้อฮาวายนะคะ ผ่าหน้าตลอดเป็น ทรงหลวมนะคะ ฮาวายทรงหลวม เข้าเอวนิดนึง แขนสั้นธรรมดา ด้านหลังเรียบๆเลยนะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L อก สามสิบแปด นิ้ว อกจริงประมาณ สามสิบสี่ นิ้วนะคะ บวกรวม สี่ นิ้วก็จะใส่ไซส์นี้นะคะ ความยาวเสื้อ ตามต้องการได้เลยค่ะ ช่างทำประมาณสะโพกล่างนะคะ ด้านข้างวัดขึ้น หนึ่ง เซน ด้านหน้าลง หนึ่ง เซน เป็นไซส์ L นะคะ ถ้าไม่มีหน้าอกไม่ต้องลงก็ได้ค่ะ โค้งมาได้เลยค่ะ ตอนนี้ทำ ทรงหลวม จากอกนะคะ ตีมาที่เอว ถ้าชอบปลายบานนะคะ ตีลงมาแยกลงมาถึงชายได้เลยนะคะ อันนี้จะ แยกออกด้านข้าง ตอนนี้เป็นทรงรวมของผู้หญิงเข้าเอวสักหนึ่งเซนนะคะ เขาจะได้ดูหวานนิดนึง ตัดเลยค่ะ ตัดมาที่เส้นเอว ตัดมาที่อกสูง ปิดเกล็ดไหล่นะคะ แม่แบบ ไซส์ L นะคะ ทรงหลวม อี พี ที่หนึ่งหกเก้า ปรับไหล่มาเรียบร้อยนะคะ แทรกกระดาษค่ะ วงแขนยังไม่ปิดนะคะ ปิดแค่เกล็ดไหล่ แยกเรียบนะคะ แยกเพื่อไม่ให้กระดาษเขาพอง จะได้วางง่ายๆนะคะ ถ้าชอบปลายบานก็แยกลงไปข้างล่างได้เลย ชายเขาก็จะบานนิดนึงนะคะ ได้แล้วก็แต่งค่ะ จุดที่แยกเนี่ยแบ่งครึ่งนะคะ มาที่เส้นอกได้เลยค่ะ นี่ก็ปิดวงแขนได้เลยนะคะ ถ้าแค่เนี้ยวางได้นะคะ กระดาษผองแค่นี้วางได้ ดูในส่วนของสาบปกฮาวายนะคะ จากเส้นกลางออกมาสองเซน ส่วนมากจะเป็นลัง ซิกแซกนะคะ สองเซน แซกลังผ้า แซกลังจักรนะคะ ไม่ไม่ไม่เจาะมือนะคะ ฮาวาย ตีตรงมาได้เลยค่ะ เป็นไซส์ ไซส์ L นะคะ วัดเข้าเซนครึ่ง ถ้าไซส์ S ก็หนึ่งเซนนะคะ ไซส์ใหญ่สองเซนก็ได้นะคะ จากปุ่มคอลงเซนครึ่ง ถ้าไซส์ใหญ่ลงสองเซนก็ได้นะคะ ได้แล้วก็โค้งค่ะ ก็จะออก วี วี นะคะ ไม่กลม ตรงนี้ก็ตีแบบตรงมาได้เลยค่ะ แต่นี้ฮาวายเนี่ย ถ้าเป็นใส่นอนก็จะเส้นกลางหน้าได้เลยนะคะ แต่นี้ช่างจะทำประมาณสามเซน ให้ก็มีช่วงนี้นิดนึง ตีจุดเข้าปก เพื่อสาบในตัวได้เลยนะคะ ฮาวาย เผื่อพับออกมาในตัวได้เลย อันนี้ไซส์ประมาณนี้ก็จะประมาณสามนิ้วกับหนึ่งกระเบียด เผื่อสาบในตัวนะคะ พับ ดูในส่วนของชิ้นหลัง จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์นะคะ ติ๊กไว้ค่ะ คอหลังลงหนึ่งเซน ตีตรงมาค่ะ จะได้โค้งคอง่าย โค้งคอหลัง วัดรอบคอนะคะ สร้างปก ตั้งสายวัดหรือไม้บรรทัดก็ได้ค่ะ เกือบเก้าเซนครึ่งนะคะ มารวมกับด้านหน้า ได้ประมาณยี่สิบเอ็ด อันนี้เราก็สร้างปก ตีตรงๆมาได้เลยค่ะ ตีขึ้นมา รอบคอ ยี่สิบเอ็ด แค่จุดนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด ในส่วนนี้เราแบ่งครึ่งไปเลยนะคะ ตีตรงขึ้นมาค่ะ เป็นด้านหลัง ด้านหน้า ขึ้นมาประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนนะคะ ช่างจะใช้เซนครึ่งจะเข้าง่ายนะคะ ถ้าโค้งก็จะเข้าใช้เวลาเข้านิดหนึ่ง เซนครึ่งถึงสองเซนนะคะ ได้แล้วก็โค้งมาเลยค่ะ ปกด้านหลัง ตัวนี้ช่างจะใช้สามนิ้ว ด้านหลังนะคะ หกเซน เจ็ดเซน แปดเซนได้เลยนะคะ ตัวนี้ช่างทั่วๆไปช่างจะใช้สามนิ้ว ตามแบบมุมเขาจะไม่แหลมนะคะ ถ้ามุมแหลมก็วัดออกมา แล้วก็วาดเป็นแหลมได้เลยนะคะ แต่ตามแบบเนี่ยเขาไม่แหลม ได้แล้วก็ตัดได้เลยค่ะเสร็จแล้วขึ้นคอดูนะคะ อันนี้ตัดตรง คอหลังนะคะ คอเวลาสร้างนอกตัวเนี่ย เขามีส่วนโค้งนะคะ เขาจะเกิน เราต้องขึ้นคอดูทุกครั้งนะคะ ถ้าเป็นสร้างในตัวเนี่ยจะไม่เป็นไร ถ้าสร้างนอกตัวเนี่ยต้องขึ้น ความลึกประมาณ ความลึกนี่ตามชอบเลยนะคะ จากลงมาเนี่ยก็ ถ้าไม่ลึกก็สี่นิ้ว ชอบลึกก็ห้านิ้ว ปกตามแบบเขาจะตรงๆนะคะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็จะประมาณเนี้ย เราก็ขึ้นหุ่นดูว่า เราชอบหรือยังนะคะ แต่งได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ความยาวของแขน แขนสั้น พับเส้นกลางมาเลยค่ะ แขนสั้นไซส์นี้ทั่วๆไปก็จะใช้อยู่ประมาณเก้านิ้ว ตีตรงมาค่ะ เป็นงานใส่สบายนะคะ วัดเข้ามาสองเซน ตีตรงมาค่ะ ถ้าจะมีกระเป๋าก็แบ่งครึ่งได้เลยนะคะ แบ่งขึ้นบ่ากับอกนะคะ กระเป๋าก็จะประมาณสี่นิ้วครึ่ง เข้าจากเส้นกลางมาประมาณสองนิ้ว ก็เรียบร้อยค่ะ เสื้อปกฮาวาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ